ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชม กิ่งตอนที่เราเอาลงกระถางไว้แล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อันนี้ลงไปได้ประมาณ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ พามาชมกันว่าราก รากเขาเดินดีมากค่ะ สังเกตเห็น นะคะ ขาวๆ ทะลุออกมาบนผิวดินเลยนะคะ เป็นทุกต้นเลยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ขาว ขาวๆนะคะ อ๋อ ต้นนี้เยอะมาก เห็นไหมคะ รากขาวๆ ค่ะ เคล็ดลับของเรานะคะ ตอนเอาลงดินนะคะ เรารดน้ำ เอ่อ น้ำยาเร่งราก แล้วก็ ให้ดูอันนี้ อื้อหือ เรารดน้ำยาเร่งรากนะคะ แล้วก็ เอ่อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ตัวนี้ดีมากเลย นะคะ ทำให้รากเดินเร็วนะคะ ใบก็สวยค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยว มีเวลาก็จะเอาไปลงดินแล้วค่ะ เพราะว่ารากเขาเดินดีมาก เต็มกระถางเลยค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ก้านแดงนะคะ ซื้อมา ล็อตแรกเลยค่ะ สิบต้นแรก ค่ะ ก็ลด ลดบ่อย ถามว่าลดบ่อยไหมก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ทุกๆสองวันสามวันละครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าน้ำเปล่าเช้าเย็นนี่ค่ะ ลดทั้งเช้าทั้งเย็นทุกวันค่ะ สองสามวันครั้งหนึ่งก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไปครั้งหนึ่ง ส่วนน้ำยาเร่งรากนี่ก็ลดไปตอนที่ลงกระถางวันแรกอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนที่ย้ายไปลงหลุมปลูกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ